กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องข้ามพี่น้องเอ้ยย่ำค่ำๆเนาะย่ำแมลงพอดีน้องกล้วยกับข้อขาลัก
สบายดีพี่น้องมียายจื้นกำลังหนึ่งข่าวจกข้าวเย็น
แม่น ไม่ใช่กับผ้าจะเห็ดใหม่นะแม่
นะผ้าเห็นใหม่กับเบิ่งแน่นี่
โอ้ย
เบิ่งสายพี่น้องเบิ่ง
ภาพเห็ดใหม่พี่น้องเอ้ย
เห็นน้ำผ้าใหม่มียายจื้นนี่พี่น้องเอ้ยเห็ดไปเห็ดมาแล้วบ่อยากเป็น
แม่
น้ำผ้ามียายจื้นมึงนี่
<laughs> เอามาติดใจใหม่นี่เกตเจ้านั่นใหม่จ้ะนะ
เห็ดพอได้ไปพันขี้ซี่ขึ้นโคกขึ้นป่า
โอ้ บ่ได้ไปพากี่ที่กินโคกินป่าปะนะ ขนมผู้ใดเนาะมาขะไว้นะ
กินแล้วมึงมาจก ใส่เด้อข้าวเย็นเด้อป้าสิลงไปหาหยาบหมากหยาบคู่ก่อนเด้อ
แม่น
มาจกใส่เด้อจะหน่อยป้าสิขึ้นมาสวย
น้องไอคิวก็นอน
มันพอเลยอันนี้มันพอเลย
อืม มันทำเป็นอยู่ในติบเขา
มันเพิ่นมาแต่จังหันสับหมู
อืม
เดี๋ยวติ๊บเขามากัดสีดำกับห่ำแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
ในจุดเป็นหนังขาวพี่น้อง
เขาออกมาน้อยเดียวหนึ่งจักสิพ่อซีเด้อบอก
อ่าคือว่าจังซั่น
นี่มันเด้อ พอได้สอนมันในยายจื้อ กินสิกินก่อน มาแต่ทั้งไรกอดต้านชาตินี่ป้าหอดท้ายต้าน หาเล่นเศษเล่นซาวบ่ ว่าตีเฮ้ยสิเอาเมียเลย มันติดผู้สาวเด่นนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทางน้องชิโน่เพิ่นแหละ
กินขนมพี่น้องขนมน้องอันเนย
ถ้าต้านก็ได้ ไปเด้สิขี่ใส่กระตาให้พายเด้
พี่น้องเมื่อนี้เฮากับ บ่ได้ไปทางใดเนาะค่ะน้องไอคิวเพราะว่าแม่น้องอันเนยเพิ่นก็บ่อยู่เอาน้องอันเนยพร้อม กับแม่ใหญ่จื้นก็เลย บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะวังเสาร์นะ
บ่ได้พอขีบเลยบ่ลอย
แม่น
โอ้ยอีตนเด้ลูกเอ้ย
อืม
จะมันสะไปนั่งอยู่ในไซไปนอนอยู่ในไซจังบ่ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะน้องไอคิวเรียนพี่น้องเบื่อเนาะ
ข้ากะถ่ายอยู่ในอู่หั่นแล้วข้าก็ได้
การสิถ่ายในอู่ไปโอ้ยได้พี่น้องว่าเห็นแต่อยู่ในอู่เห็นแต่เนาะเอาน้องอาคิวไปสิวะ
ห่วยเหตุใดขนาดบ่ได้ไป
เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
บ่ได้ไปบ่ได้มา เฮ็ดจังใดดอกน้อเจ้า แม่ใหญ่จื่นกะบ่ได้หัวซาแล้วไปมาตั้งแต่โคกพี่น้องเอ๋
แม่ใหญ่จึ้นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
ย
คนน่ะ เขากล้องก็บ่มี
และพี่น้องเอ๋ยขั้นแม่ใหญ่จื่นบ่เฮ็ดให้ กะบ่ได้ทายดอกทั้งคลิปสัทธาเอ๋ย
<laughs> มันเพิ่นเอามาอันนั้นแหละแล้ว
แม่ยายจื่นเพิ่นกะขึ้นตั้งแต่โคกหานั่นแต่ขี้สี
มันพี่น้อง เพิ่นสิเอามาเฮ็ดหวานบ่หรือสิเอามาหมก
ไปตามป่าดอกดงดาวดงดอนป่าไม้เล่าพูนแล้ว แม่ยายจืนเมื่อนี้วันศีลเพิ่นบ่ไปนั่นล้อลิน เดี๋ยวนี้ก็อยู่เฮือน
ตะกี้ไปเราเล่นบ่
โดลินและโลหาขี้ซีตามโคกตามป่าขั้นว่าสิได้
<laughs> เพิ่นไปป่าผู้เดียวเพิ่น หาเรียนเพิ่นเป็นเหมือยแถวป่า
อันนี้เดี๋ยวนี้แม่ยายจืนเพิ่นก็ได้อยู่บ้านหนึ่งแน่ทั้งเขาพ่อแม่เอ้ย
แม่เจ้าคายและขี้ซี่เจ้าน่ะแม่
อยู่ในเฮือนโดในซานบ่ได้ไปดอกเด้อเจ้า และขั้นมืออื่นย่านได้เลยย่านแต่แม่ยายจืนนั่นบ่ว่าง
มีหยังมาเพิ่นเอาหยังมา
และมีทางสิไป อยู่ บ่มีหมู่กะบ่ยานบ่มีหมู่กะบ่ยาน
อืม โอ้ แม่เดี๋ยว
สิไป นั่น
ทำสิหอมเนาะ หอมมาเลย
ต่อยขี้ซี อินลีเด้ออีลีเด้อ
ถ้าสิกินข้าวก็ยังมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ยแม่น้องอเนยเก็บผักมา
แม่นอีหลี โอ้ยนะ
โอ้ยยานาง
ขอบพระคุณพี่น้อง
เฮาก็สิพาล้างถ้วยกับบัดนี้ น้องตึกเฮ็ดหยังเนาะ
เออปลาหลังเนี่ยถั่วซ้ำจะหน่อยลูกตื่นก็บ่ได้
น้องตาลเพิ่นล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยหลังจากเพิ่นกินข้าวแล้วนะ
เอามามีดนะมาป้าจะไปไหวมา
ป้าเพิ่นให้ล้างถ้วย <laughs> เพิ่นไปเลาะลาย
ลมหล่อได้หนาวๆบ่ไป
แม่นบ่หาไปดีมากเด้อ
อย่าติดโรคติดภัยได้ โรคโควิดโควัด
โควัดบ่ยาย
โยนในโควัดมาอีกเลย
<laughs> บรรยากาศมื้อนี้โอ้ยอากาศก็คือสิบ่ ลมบ่แรงจังเนาะมื้อนี้คือสิเงียบๆจักหน่อย ปกติวุ่นวุ่นอยู่โอ้ย คันซ้ำวี่ลงตารางเบิด
ไปธุระก่อนเด้อ
ไปทางใดยายสินำไปนำหลังนี่
จะมา
หาข้าวมาเที่ยวโอ้
โอ้ ใส่แล้วบ่สไลด์
ใช่
เอาเมียให้ล้างถ้วยเฮ็ดแนวใด ล้างเป็นอยู่บ่เด้ว่าสิว่า
โอ้
มึงหันเห็นหล่อลุงน้อยมามื้อนี้
ว่า หมอ
หางมหอยแถวพายนั่นได้เป็นขอกของตาแตกใหญ่ๆนะ
ให้เขามาปล่อยมันงมเอานั่น
เอาเบิดแล้ว
เออมันสลีแล้ว
บ่แล้วหอยจูบก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
บ่ น้องชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้านะ น้องชายเพิ่นมางมหอยอยู่ในพายแม่ใหญ่จื้น
หลังถ้วยที่ไหน
หึ
ที่ไหนหลังถ้วย
ลมๆแบบนี้เนาะอีพออะไรง่วงเขาของแล้วยังเนาะ ยังบ่
ยัง
จังได๋ไปไหลเนาะ
ยังที่ไหน
ถ้ายังไปไหลมัน ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ยประมาณนั้น5 โมงแลงจ้ะ เป็นสีดล่างเลยน้องตาลเห็ด ล้างให้มันเกลี้ยงเด้อ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้คือคิซี่มีหยังจืดเพิ่นเอาไว้ขาย อ๋อหางสิเอามาเบิ่งผักบ่ได้ค่อยลงกันตาราง ลงตารางแป๊บเดียวแล้วแล่นขึ้นอีกแล้วพี่น้องไอคิวเอ้ยหิวนม ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่เวลาพักผ่อนจักหน่อย อันนี้ผักแป้ม แม่ผักจะยาวแล้วเนาะ
ยายจืดน่ะสิได้ลูกอีกแล้ว
คือว่าจังซั่น พี่น้องพนแม่จื้นสิได้ลูกอีกแล้ว คือมาจังซั่นเนาะป้า ผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยงามงามดอกนะเพิ่นหว่านดอกกัน ดอกงาพี่น้องเอ้ย กกงา กกงาดำเนาะ ไว้ใส่ซุปเห็ดหรือว่าซุปหน่อไม้ ผักกาดเป็นขะใหญ่ไวไว เพิ่นใส่ฝุ่นหลายบ่ ใส่ฝุ่นคอก มันงามนำฝุ่นคอก เพราะว่าเฮาเคยเอางัวเข้ามาผูกไว้แถวนี้ เพิ่นใส่น้ำอีหยังเด้ไว้นี่เนาะ สามหาอัน หน้าน้องคำก็คือว่ามันนั่น อากาศมันก็นั่นละเข่งหนาพี่น้องเอ้ย หน้าก็สิดำแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าหน้าบ่ได้ทาหยังเลย พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ค่อยลงคลิปก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ที่บ่ได้เบิ่งหรือว่าบางคนก็บ่อยากเบิ่งช่องน้องคำก็บ่เป็นหยัง <laughs> น้องคำก็จักสิว่าแนวใดนำพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆทุกท่านเด้อ คลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี